สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพระเหรียญ สะสมของพวกเราอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พระเหรียญเหรียญนี้มีความสวยงาม ครับนี่เป็น พระเหรียญ เสือเผ่นปี17ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับ วัดท่านก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ คลองสุนัขหอนนะครับที่ธนบุรีปากท่อ นะครับเหรียญนี้ค่อนข้างสวยนะครับ สวยงามมาก ดูครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่เป็นอาจารย์ของ ตี๋ใหญ่นะครับ หมายถึงอดีตขุนโจรเลื่องชื่อ นะครับเมื่อสมัยก่อนนะครับ คนไทยเราใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ ตี๋ใหญ่ ตี๋ใหญ่ก็บูชา ตะกรุด ของ หลวงพ่อสุดนะครับ แล้วก็สักยันตะกร้อ ซึ่งยันตะกร้อของหลวงพ่อสุดเนี่ยถือว่าเป็นยันที่ คงกระพันชาตรีนะครับ พุทธคุณเรื่องการคงกระพันชาตรีเนี่ยในสมุทรสาครเนี่ย ต้องยกนิ้วให้กับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นอันดับ หนึ่งอันดับต้น ของ สมุทรสาครเลยนะครับ แต่ถ้าเหรียญของเสือเผ่น17เนี่ยนะครับ เขาว่ากันว่า เป็นเหรียญเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็สำหรับ พวก ข้าราชการ ต่างๆ หรือหน้าที่การงานในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งพวกนี้ครับเหรียญนี้จะเด่น เรื่องนี้มากๆนะครับ เขาว่ากันว่าเนาะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษที่ระลึก6รอบ รุ่นเสือเผ่น นะครับ ของหลวงพ่อสุดเนี่ยก็จะมี เหรียญที่เด่นๆและมีชื่อเสียงก็คือเหรียญรุ่นหนึ่งครับรุ่นฟ้าผ่า อันนี้เมื่อปี 2506 นะครับแล้วก็เหรียญเสือเผ่น รุ่นที่ระลึก6รอบเนี่ยก็จะเป็น ปี 17 นะครับ เหรียญท่านเนี่ยก็จะมี ของปี 17 นี่ก็จะเป็นบล็อก เขาเรียกบล็อก A นะเนื้อทองแดง นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ยังมีบล็อก B บล็อก C เข้ามาอีกนะครับเนื้อท่อยังมีเหรียญเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ สองเหรียญนี้เนื้อเงินเนื้อนวะก็จะมีการตอกโค้ดที่สังคตินะครับเนื้ออัลปาก้าก็มีท่านเป็นพระเกจิที่เกิดพื้นเพเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่อำเภอพนมไพรท่านเกิด2445ครับ นะครับ แล้วก็บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ16 ปี นะครับ แล้วก็ครองเพศ บรรพชิตมาตลอดนะครับ ท่านมีอายุยืนถึง81 ปีนะครับมรณะเมื่อปี 2562 สร้างพระ รุ่นหนึ่งเนี่ยครับ รุ่นฟ้าผ่าเนี่ย หลังจากที่ท่านเป็นเจ้าวาดมาแล้ว21 ปีนะครับเดิมวัดกาหลงเนี่ยนะครับเป็นวัดร้าง นะครับตั้งแต่สมัย 2367 เนี่ย พอดีมีพระธุดงค์ มาปักกลด ชื่อประหลัดทอง หลวงพ่อทองอะไรประมาณนี้นะครับ มาปักกลดแล้วท่านก็ นิมิตไปว่าที่ตรงนี้ครับ มีคนบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่ชัยภูมิที่ดีเหมาะแก่การสร้างวัด ถ้าสร้างวัดบูรณะวัดนี้แล้วก็จะ เจริญรุ่งเรืองในบั้นปลายครับท่านตั้งแต่นั้นมาท่านก็เริ่ม บูรณะวัดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ จนมา ถึงหลวงปู่สุดนี่หลวงพ่อสุดนี่ก็เป็นเจ้าอาวาส องค์ที่4นะครับองค์ที่2ก็จะเป็นหลวงพ่อคลุ่ย องค์ที่3ก็เป็นสมภารเชื่อมนะครับ จนถึงสมภารเชื่อมนี่เป็นเจ้าวาดจนถึง 2475 ครับ นะครับแล้วก็ว่าง เจ้าวาดก็ว่างลงนะครับ เขาก็เชิญ รู้สึกเป็นกำนันนะครับก็ไปเชิญหลวงปู่สุด นะครับมาเป็นรักษาการเจ้าอาวาสตั้งแต่ 2475 ครับ แต่พอ 2478 ก็ได้เป็นเจ้าอาวาส อย่างถาวรนะครับ พระเครื่องของท่านน่ะ จะเด่นเรื่อง คงกระพันเพราะยันตะกร้อท่านน่ะถือว่าเป็นยันคงกระพันหนังเหนียวที่สุดละ นะครับยันตะกร้ออยู่ด้านหลังเนี่ยแล้วก็พระเครื่องของท่านนะครับ พระเครื่องของท่าน ทุกรูปแบบนะครับก็จะมียันตะกร้อเนี่ยเหมือนกับเป็นยันประจำตัวท่านนะครับยันประจำตัวท่านเลยนะครับพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆของท่านเนี่ยจะเป็นยันตะกร้อตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น ผ้ายงผ้ายันเป็นอะไรทุกอย่างนะครับจะมียันตะกร้อนี้แล้วก็ท่านก็สักยันตะกร้อด้วย นะครับ พระของท่านก็เป็นพระที่น่าสะสมน่าเล่นหานะครับเพราะว่า ราคาในตลาดก็ไม่ได้แรงมากถึงแม้จะเป็นพระรุ่นที่นิยมก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนักนะครับเป็นพระที่ดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ พุทธคุณดีแล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับถ้าไม่ใช่รุ่น ยอดนิยมมากๆหรือยิ่งรุ่นท็อปฮิตของท่านเนี่ย นะครับยังหาจับต้องได้สบายๆแต่พุทธคุณนี่ ไม่ต้องสืบครับชัดเจนแน่นอน นะครับ ก็เอามาเพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับเป็นพระที่ยังสวยอันนี้ก็เหมือนกับไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเก็บรักษาไว้ ก็รูปแบบก็สวยงาม นะครับ โอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือมีข้อมูลข่าวสารอะไร นะครับเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมมาพบเพื่อนๆแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ